สวัสดีครับ คลิปนี้ครับจะมาสอนวิธีการกดใช้โค้ดส่วนลดนะครับ ในวันเลขเบิ้ลนะครับ 8.8 นะครับ วันที่ 8 เดือน 8 นะครับ ตอนนี้โค้ดก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ รีบกดสั่งซื้อเร็วๆเลยนะครับสำหรับคนอยากจะซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการกดรับโค้ดแล้วก็ใช้โค้ดนะครับ วิธีกดรับโค้ดกับใช้โค้ดเนี่ยก็กดรับธรรมดานะครับเข้ามาที่ลิงก์นะที่ผมแปะไว้นะครับ พอเข้าในลิงก์แล้วเนี่ยเราก็กดเก็บโค้ดได้เลยครับ เก็บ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 นะครับ ตอนเนี้ยโค้ดเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ โค้ดแต่ละโค้ดเนี่ยจะซื้อสินค้าได้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่วิธีการสั่งซื้อแล้วก็ค้นหาได้ง่ายมากนะครับ เช่นเรากดไปที่เก็บโค้ด 8.8 นะครับนี่เก็บโค้ดตรงนี้นะครับ พอเก็บโค้ดเรียบร้อยเนี่ยก็กดใช้โค้ดได้เลยครับผมกดใช้โค้ด พอกดใช้โค้ดแล้วเนี่ยให้เราค้นหาสินค้าครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูสินค้านะครับที่ราคามันมากกว่า 6,888 ที่มันเป็นเงื่อนไขนะครับ โอเคครับ พอค้นหาแล้วเนี่ยเราก็เลือกสินค้านะครับ ผมเลือกชิ้นนี้นะ นี่ผมเลือกชิ้นนี้นะในชิ้นนี้ พอเลือกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ลองก็กดสั่งซื้อเลยครับตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี่ตรงนี้ครับ กดสั่งซื้อนะครับ โดยใช้โค้ด เสร็จแล้วเราก็เลือกแบบ 1 เดือนนะ ตรงนี้ปุ๊บเราก็กดสั่งซื้อสินค้า โค้ดส่วนลดครับตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็กดเลือกโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงข้างล่างครับ เห็นไหมครับ ได้ลดไปทั้งหมด 988 บาทนะครับ ก็รีบกดสั่งซื้อกันเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโค้ดจะหมดซะก่อน